โอลิเวียเธอเป็นนางเงือก เธอต้องเจองานหนักแน่เลยตอนไปโรงเรียนน่ะ พ่อของเธอเนปจูนบอกสิ่งที่เป็นอันตรายที่เธอจะเจอตอนไปเรียน อย่าทำแบบที่แอเรียลทำนะ ห้ามตกหลุมรักผู้ชาย ฝันของโอลิเวียเป็นจริงแล้ว สุดท้ายเธอก็ได้มาโรงเรียน วันแรกก็มีสัญญาณไฟไหม้เลยเหรอเนี่ย เพิ่งจะออกมาจากมหาสมุทร ตอนนี้มาเจอน้ำอีกแล้ว เธอต้องแอบเอาหางของเธอไปซ่อนไว้ในล็อกเกอร์ก่อนแล้ว ตอนนี้เธอก็ดูเหมือนวัยรุ่นธรรมดาทั่วไป ดูเหมือนว่าไวโอเลตจะรู้เรื่องบางอย่าง เธอจู้จี้จุกจิกมากเลยนะ แต่โอลิเวียไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก โอลิเวียบอกว่าล้างแว่นตาเธอหน่อยเถอะจ้า เธอเห็นหางปลาอันนี้หรือเปล่า ไวโอเลตไม่ปล่อยเรื่องนี้ไปง่ายๆหรอก เธอได้กลิ่นเหมือนปลาอยู่แถวนี้ โอลิเวียโดนจับได้เร็วมากเลยล่ะ ไวโอเลตไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ไปง่ายๆแน่ โอลิเวียเริ่มคุ้นเคยกับโรงเรียนใหม่ของเธอมากขึ้น ตอนนี้เธอมีหนุ่มที่ชอบแล้วนะ ถึงแม้มันจะเป็นการแหกกฎคุณพ่อของเธอก็ตาม ไวโอเลตโกรธมากเลยล่ะ ดูเหมือนว่าเธอจะทำการแบล็กเมย์นะ แล้วเธอก็ชอบหนุ่มคนนี้อยู่เหมือนกัน ไวโอเลตทำรายงานเรื่องนางเงือกน้อย พวกเธออันตรายมากเลยนะ ดูรูปใหม่รูปนี้สิ เธอเอารูปของนางเงือกมาได้ยังไงนะ ทุกคนหัวเราะเธอกันหมดเลย แม้กระทั่งหนุ่มสุดฮอตก็ตาม ไม่ เขาไม่ได้หัวเราะที่เธอกำลังรายงานอยู่หรอก เขากำลังดูวิดีโอใหม่ช่อง Troom Troom Trick อยู่ต่างหาก ไวโอเลตมานั่งกับโอลิเวียในโรงอาหารของโรงเรียน ก็ต้องอยู่ใกล้ตัวคู่แข่งไว้อะเนาะ แจ็คสันก็มานั่งที่นี่เหมือนกัน ไวโอเลตอยากให้เขากินอาหารของเธอ แต่แจ็คสันไม่ชอบกินปลา โอลิเวียก็เลยแบ่งสลัดให้เขากิน นี่มันอร่อยแล้วก็มีประโยชน์มากเลย ไวโอเลตอยากรู้ว่ามีอะไรอยู่ในกระเป๋าของโอลิเวียนะ โอลิเวียไม่ได้ตื่นเต้นอะไรหรอก ก็แค่ช้อนส้อมกับมีดที่มีสไตล์เท่านั้นแหละ เธอทำงั้นได้ไงนะ นี่มันง่ายจะตาย ปั้นดินโพลิเมอร์เอาไปแปะไว้ตรงที่จับ ทำให้มันเป็นรูปเปลือกหอย เอาไปอบ 10 นาทีที่อุณหภูมิ 230 องศา ทามันด้วยสีอะคริลิกสีเงิน ช้อนส้อมนางเงือกน้อยของคุณก็พร้อมแล้วล่ะ ไวโอเลตไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก เธอใส่หูฟังไว้ในกระเป๋าของโอลิเวีย เพื่อที่จะได้รู้ว่านางเงือกตัวนี้โกหก นี่มันเสียงของทะเลแล้วก็นกเหรอ เธอวิ่งไปบอกแจ็คสันเลยล่ะ ว่าโอลิเวียเป็นนางเงือก หลักฐานอยู่ในหูฟังนี้เลย แต่แจ็คสันไม่ได้ยินอะไรเลย มันเงียบมากเลยล่ะ ไวโอเลตคงฝันไปแล้วละมั้ง หรือบางทีโทรศัพท์อาจจะแบตหมด โอลิเวียกำลังเปลี่ยนชุดไปเรียนพละอยู่ ไวโอเลตจูบรูปของแจ็คสันก่อนจะไปทำร้ายเจ้าปลาตัวน้อย เธอพยายามทำให้โอลิเวียตกใจ นี่มันไม่ใช่สมอเรือหรอกนะ มันเป็นเข็มขัดต่างหาก คุณอยากได้เหมือนกันใช่ไหม ตัดพลาสติกออกมาเป็นรูปสมอเรือ อบมัน 10 นาทีที่อุณหภูมิ 230 องศา จากนั้นก็ระบายสีมันเลย เอาเชือกมาผูกมันเข้าด้วยกัน มัดเชือกให้สวยงามแบบนี้ ถักให้เหมือนผมเปีย จากนั้นก็ผูกตรงปลาย เข็มขัดแห่งมหาสมุทรก็เรียบร้อย โอลิเวียไม่กลัวสิ่งประดิษฐ์เจ๋งๆแบบนี้หรอก อิวนั่นมันแมงมุมบนตู้ล็อกเกอร์ของไวโอเลตเหรอ โอลิเวียต้องทำเรื่องนี้แน่ๆ แต่เธอไม่ได้อยู่แถวนี้นี่นา มีคนโทรมาหาโอลิเวีย เธอเลยต้องออกไปคุยข้างนอก ตอนนี้ถึงเวลาที่ไวโอเลตต้องค้นของชาวบ้านแล้วล่ะ ไวโอเลตเอามันไปตรวจที่ห้องแลบแล้วไม่มีทางที่โอลิเวียจะหลุดรอดไปจากหลักฐานนี้ได้แน่นอน ไวโอเลตมีหลักฐานเยอะเลยล่ะ ดูเหมือนว่าเธอจะอ่านนิยายมาเยอะ อะไรอยู่บนแปรงแต่งหน้านี้นะ ไหนลองใช้กล้องจุลทรรศน์หน่อยสิ ไม่จริงอะ นี่มันเกล็ดปลาเหรอ นี่เป็นหลักฐานชั้นดีเลยล่ะ ตอนนี้ก็รู้แล้วว่านางเงือกมาอยู่ในโรงเรียนของเราได้ยังไง เธอไม่ควรเอาเกล็ดปลาไว้ใกล้หน้าแจ็คสันขนาดนั้นนะ หลักฐานหายไปหมดแล้วอะหายไปเกลี้ยงเลย โถเอ้ยพ่อหนุ่มคนนี้นี่ โอลิเวียกลับมาที่โรงเรียนแล้ว เธอก็รู้สึกปกติดี โอ้ไวโอเลตอีกแล้วเหรอเนี่ย เธอทำอะไรของเธออะ ว้าว ดูเหมือนว่าจะทำเกินไปหน่อยแล้วนะ โอลิเวียวิ่งหนีออกไปเลย น้ำจะทำให้เธอกลายเป็นนางเงือก และมันทำให้เครื่องสำอางของเธอพังด้วยล่ะ เธอต้องไปแต่งหน้าใหม่แล้ว โอลิเวียมีกระจกสวยๆด้วยนะ คุณก็อยากได้เหมือนกันใช่ไหม งั้นเรามาทำกันเลย เอาที่ดูดจุ๊บๆแบบนี้มา แล้วก็แกะที่ดูดออกมา ปั้นหางน้องปลาหมึกจากดินอเนกประสงค์ เอากระจกมาติดไว้ข้างใน จากนั้นก็แปะที่ดูดจุ๊บๆลงไป ทำที่ดูดจุ๊บๆอันเล็กด้วยดินอเนกประสงค์สีส้ม เรียบร้อยแล้วล่ะ โอลิเวียดูดีขึ้นเยอะเลย ต้องขอบคุณเครื่องสำอางกันน้ำนะ ถึงเวลาเอาคืนแล้วล่ะ ตอนนี้เครื่องสำอางของไวโอเลตพังหมดเลย แต่อย่างน้อยก็ยังเก็บความลับของเธอได้อยู่นะ โอลิเวียกำลังดื่มน้ำอยู่ และกำลังเลื่อนดู Instagram ของแจ็คสัน เขามาแล้วล่ะ โอ้เขานี่มันซุ่มซ่ามจังเลย ไวโอเลตก็มาเหมือนกัน เธอเข้ามาจีบแจ็คสันอย่างเร็วเลยล่ะ เธอเอาน้ำอัดลมมาให้เขาด้วยนะ แต่เขาหยุดคิดถึงโอลิเวียไม่ได้เลย เขาอยากจะไปขอโทษเธอ เขารู้สึกไม่ดีเลยล่ะ โอลิเวียต้องแอบไปซ่อนในล็อกเกอร์ก่อนแล้วตอนนี้ โอลิเวียมีกระเป๋าใบใหม่ด้วยแหละ มันเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะ แจ็คสันยังชอบเลยล่ะ ไวโอเลตโกรธสุดๆเลย เธอใส่หูฟังเข้าไปในกระเป๋าของโอลิเวีย จะได้แอบสืบเรื่องของเธอตอนที่เธอกำลังจีบแจ็คสัน นี่มันเสียงอะไรกันนะ ฉันต้องลองตามหาหูฟังของฉันหน่อยละ มันอยู่ในห้องโถงของโรงเรียน เจ้านางเงือกนี่มันซนจริงๆเลยนะ ไม่ไหวเลยจริงๆ เธอพยายามแกล้งโอลิเวียอีกแล้วล่ะ แต่หูฟังก็ร่วงลงมาอีกครั้ง กระเป๋าใบใหม่ของเธอก็เหมือนกับตาข่ายนั่นแหละ เอาแผ่นสักหลาดมาแบบนี้ ตัดให้เป็นวงกลม ติดตาข่ายลงไปบนแผ่นสักหลาด ติดหนังปลอมเข้าไปอีกข้างหนึ่งของตาข่าย แล้วก็พับมันเข้าด้วยกัน เจาะรูไว้แบบนี้ ติดแผ่นสักหลาดอีกอันเข้ากับฐานของตาข่าย ร้อยเชือกเข้ากับรูที่เจาะไว้ เพิ่มโซ่เข้าไปด้วย แล้วก็ตกแต่งอีกเล็กน้อย เรียบร้อยแล้วล่ะ ตอนนี้ไม่มีใครจะมาตามสืบคุณได้แล้ว โอลิเวียกำลังเตรียมตัวไปเรียนอยู่ เธอเผลอปิดประตูหนีบมือตัวเอง จนทำให้เล็บของเธอหัก มันต้องเจ็บมากแน่เลย เธอร้องไห้เลยล่ะ แต่เธอร้องไห้ไม่ได้ เดี๋ยวเธอจะแปลงร่าง เธอพยายามใช้เปลือกหอยรองน้ำตาเอาไว้ โอ้โหคราวหลังก็เดินให้มันระวังระวังหน่อยสิ เรียบร้อย คราวนี้เธอโดนจับได้แน่เลย โชคดีที่เขาเป็นคนสายตาสั้น แจ็คสันคิดถึงโอลิเวียมาก ไวโอเลตมาวุ่นวายกับเขาอีกแล้วล่ะ หูฟัง อีกแล้วเหรอเนี่ย แต่เสียงของทะเลทำให้เขาเศร้ามากขึ้น สุดท้ายเขาก็รู้ ว่ามันแย่มากเลยที่ทำน้ำหกใส่โอลิเวีย เขาต้องไปขอโทษเธอเดี๋ยวนี้เลย เขาเลยตัดสินใจจะเขียนโน้ต แต่เขาไม่มีปากกา ก็เลยยืมลิปสติกของไวโอเลต นี่ปากกาครับ เยี่ยมเลย ไวโอเลตพร้อมที่จะจูบเขาแล้วล่ะ หรือไม่นะ นี่มันแย่จัง โอลิเวียเข้ามาในห้องแล้วพบกับกระดาษโน้ตของแจ็คสัน แต่มันทำให้เธอเสียใจมากเลย คราวหลังแจ็คสันก็น่าจะเขียนโน้ตให้มันเคลียร์ๆกว่านี้หน่อยนะ
<laughs> Huh?
โอลิเวียทำให้แจ็คสันเสียใจมาก ถ้าเขาระวังมากกว่านี้ พวกเขาทั้งคู่คงได้อยู่ด้วยกัน หนุ่มสุดฮอตกับนางเงือกแสนสวย แต่เธอเป็นลูกสาวของเนปจูนนะ แจ็คสันก็ไม่ชอบกินปลาด้วย เรื่องของโอลิเวอร์คงเป็นไปไม่ได้หรอก ดูเหมือนว่าไวโอเลตจะก่อเรื่องอีกแล้วล่ะ เธอพยายามทำให้สัญญาณไฟดัง นี่แหละสงครามของความรัก ไม่ดีเลยเนาะ ทุกคนหัวเราะโอลิเวียกันหมดเลย ยกเว้นแจ็คสันคนเดียว ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วล่ะ คุณคิดว่าการผจญภัยของโอลิเวียเป็นยังไงบ้าง คุณชอบตอนไหนของวิดีโอมากที่สุดหรอ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Trick